สวัสดีครับผมหลังจากที่ผมหายไปนาน ตอนนี้ผมก็มี plan ใหม่แล้วก็คือไปอังกฤษครับผม ซึ่ง <coughs> plan มันจะเกิด plan ที่จัดไว้ก็คือพรุ่งนี้จะบินออกไปครับผม และใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ก็ถึงลอนดอน เย่ผมจะไปเที่ยวครับประมาณ สี่ วัน และนี่ได้กระเป๋าใบใหม่มาแล้ว กระเป๋าสำหรับการบินในครั้งนี้ สีเหลืองสดใส ค่อนข้างชอบมันนะ ผิวมันเรียบดี ผิวมันเรียบมากเลย หวังว่าจะไม่พังนะ ผมได้กิโลมาห้ากิโลครับผม เป็นกิโลแบบถือขึ้นเครื่อง ไม่ได้ซื้อเพิ่ม เสื้อผ้าก็ประมาณสามชุด ผมจะเป็นเน้นกางเกงยีนมากกว่า เพราะกางเกงยีนใส่ได้นานหน่อย ถ้าซื้อเพิ่มน้ำหนักเพิ่มใช่ไหม ก็ประมาณ สิบยี่สิบยูโร ซึ่งแบบขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่ได้จะเอาอะไรไปอยู่แล้วไง แล้ว แล้วพอซื้อมันต้องโหลดใต้เครื่อง ก็ต้องไปเอากระเป๋าอีก อืม ไม่ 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 ของที่เอาไปก็ นั่นครับ อย่างแรกก็ชุด แล้วก็ขาตั้งกล้อง power bank สายชาร์จ แล้วก็แปรงสีฟันอันหนึ่ง ส่วนพวกของเหลวนี่จะไปซื้อที่นั่นนะครับผม ผมไม่รู้ว่าสายการบินมันจำกัดแค่ไหนก็เลยว่าซื้อที่นู่นแล้วกัน มันจะได้ไม่แตกระหว่างทางด้วยแบบ มันเลอะกระเป๋าอะเนอะ แล้วมันก็กลัวโดนต้องเอาทิ้งด้วย ผมก็มี survey ไว้หน่อยว่าจะไปไหนบ้าง มีประมาณสิบที่นะ <laughs> สี่วันสิบที่ ไม่รู้มาราธอนไปไหม แต่ว่าถ้าไปไม่หมดผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าแล้วก็ทริปนี้ผมไปคนเดียวผม แม่ผมไม่ได้ไปด้วย ถ้าแม่ไปด้วยได้ผมก็ผมก็อยากให้แม่ไปด้วยแหละ แต่ว่าแม่ต้องขอวีซ่าครับ ส่วนผมไม่ต้องขอ มันก็เลยไม่ยากอะไรมาก สถานที่ที่ list ไว้มีประมาณสิบที่ ซึ่งบอกไปแล้วครับผม ก็จะมีพวก Big Ben ไอลอนดอน มีทั้งของเก่าของใหม่เลยครับผม อือฮึพอไปถึงปุ๊บก็ต้องมานั่งรถ รถไฟ รถไฟเข้าตัวเมืองครับผม ซึ่งก็ไม่ได้ยากมากหรอก ขากลับก็ต้องทำเหมือนกันนะครับผม แต่ขากลับนี่กลับโหดกว่าเยอะเลย กลับเจ็ดโมง โคตรเดือด อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่แม่ผมหามาให้ครับผม ผมไม่ได้เลือกเองหรอก ก็เป็น Traveloka นะครับผม อันนี้ก็เป็นที่แรกก็คือสะพาน Tower Bridge นะครับผม ก็เพิ่งเห็นนี่แหละว่าตัวสะพานเป็นสีฟ้า อันต่อมาก็ไอลอนดอนนะผม ไม่ใช่ลอนดอนไอโอ้โห เรียกสลับตลอดเลย เป็นลอนดอนไอครับผม ก็ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆบิ๊กเบนด้วยเนี่ย รูปที่สองนี่เห็นบิ๊กเบนด้วย หวังว่ามันจะน่าอยู่ใกล้ๆกันนะ นี่ก็บิ๊กเบน ไม่ต้องพูดอะไรมาก ดังอยู่แล้ว อันต่อไปก็เป็นวังครับผม เป็นวังเบกิงแฮมนะผม คงต้องลุ้นกันว่าดอกไม้จะขึ้นไหม นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์อันใหม่ครับผม ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ British ซึ่งมีของกว่าเจ็ดล้านชิ้นให้ดูนั่นเอง โอ้ my god ที่นี่วันเดียวพอไหมเนี่ย <laughs> ค่อนข้างโมเดิร์นมากเลยนะ ออกแบบ นี่เป็นที่ที่สอง เป็นโบสถ์เซนต์ เซนต์อะไรวะ อุ้ย มีนี่มี signature ด้วย ของลอนดอน รถบัสสีแดงสองชั้น เป็นมหาวิหารเซนต์พอล สวยมากเลยข้างบนทองหมดเลย ส่วนนี้ก็เป็นหอคอยแห่งลอนดอนก็ Tower of London นะครับผม เก่าแล้วเหมือนกัน ข้างในน่าจะโดน renovate หมดแล้วแหละ มันต้อง renovate หมดแล้วแหละ มันถึงจะให้เข้าได้ เพราะมันน่าจะเก่ามากเลยนะ ส่วนอันนี้เป็นพระราชวังเคนชิงตันครับผม ถ้าดอกไม้บานก็สวยเหมือนพระราชวังแรกที่จะไปเลย เอ๊ะ อันแรกพระราชวังไหม ผมลืมไปแล้วอะ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้างเก่า Harrods ตอนนี้กลายเป็นข้างในเป็นขายเสื้อผ้าไปแล้วครับ เมื่อก่อนเป็นห้างครบครัน นี่ก็ต้องดูกันอีกทีว่าข้างในเป็นไงบ้าง แม่ผมบอกว่ามีแค่เสื้อผ้านะ แล้วสุดท้ายก็มาจบที่อันนี้ครับผม น่าจะค่อนข้างดังนะ มันชื่อ thirty Centimetrics Mary X ครับผม ข้างบนก็จะเป็นที่ทานกับข้าว แต่ผมไม่รู้ข้างล่างมันเป็นอะไรกันนะ มันมีหลายชั้นมากเลยนะ เออ แต่ก็ยังว่าเป็นตึกนะ มันจะทำอะไรก็ได้อะ อาจจะมีสำนักงานอยู่ก็ได้ ก็ต้องไปดูกันอีกทีครับ ไปดูหน้างานอีกแล้ว <laughs> ผมว่าจะพกไดอารี่ไปสักเล่มหนึ่ง น่าจะได้อยู่แหละ จะไปวาดอะไรมั่วซั่วด้วยแหละ เพราะว่าน่าจะว่าง อ้อ ผมลืมพูดเลย เออ ผมไปเนี่ยคือแบบมีพี่ที่อยู่ที่ลอนดอน ผมก็เลยไปได้ ก็เลยขออยู่กับพี่เขา สี่วัน ผมก็จะไม่เสียค่าโรงแรม อือฮึ yes แต่ว่าปัญหาคือพี่เขาจะว่างตลอดหรือเปล่า ก็ผมก็ต้องบอก list พี่เขาก่อนว่าผมมี list ไปไหนบ้าง แล้วก็จัดเวลากัน สิบที่อยู่แม่น้ำเนสหมดเลย แม่น้ำเนสใช่ไหม เมื่อกี้พูดเนสใช่ไหม ใช่ปะที่ดูเมื่อกี้เนสใช่ปะเออ ก็อยู่แม่น้ำเนสกันหมดเลยอ่ะ มันก็ไม่น่าจะยากปะแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องกำลังนี่แหละว่า ต้องใช้กำลังเยอะแค่ไหน เพราะฉะนั้น อืม ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยครับ แต่ว่าจะถ่ายมาให้ดูแน่นอน ไม่ต้องห่วง อ่ะ รอดูนะครับ ขอบคุณครับผม แล้วนี่ผมก็เสร็จแล้วครับ แต่งตัว ให้ดูในกระจก ให้ดูในกระจกยังไงดีวะ ดูในกระจกอย่างอย่างนี้ เสร็จแล้วครับ อาบน้ำแล้ว แปรงฟันแล้ว อาบน้ำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันเลย นี่เพิ่ง ตีห้าสามเก้า ผมไปอยู่บ้านแม่ก่อน แล้วก็เตรียมตัวทำตัวให้หอม แล้วก็ เดี๋ยวจะแคะหูหน่อย รู้สึกว่าเหนียวเหนียวหู ครับ ฝนตกแต่เช้าเลย
ตกทั้งคืนมึงพูดได้ไงแต่เช้า
โอ้
กูถึงบอกไงว่ามันจะหนาวซะละมั้ง
เออ
เพราะอากาศทางนู้นก็ชอบครึ้มๆอยู่แล้วที่โน่นน่ะ
ที่ลอนดอนน่ะเหรอ
เฮ้ยมันฝนตกตลอดอยู่แล้ว
อืม สองรอบเลยเหรอ
อืม
บนล่าง
อืม
นัดผมเป็นอะไรที่เจ็บปวดเหลือเกิน
โถแล้วผู้หญิงเวลาที่เขาหวียิ่งกว่านี้ หนังกระติกนี่มันก็ไม่ได้อยู่ได้นานหรอกเดี๋ยวมันก็หลุดขาดแล้ว
แม่ก็รู้นี่
เอาสองเส้นเอา มันมาอยู่เมืองหนาวมันยิ่ง
ขาดง่ายใช่
ขาด
มันแข็ง
เออมันไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ เดี๋ยวก่อนขยับสิ เนี่ยหัวรังแคยังเป็นอยู่เลย
มันก็ยังไปเรื่อยๆแหละ ยังใช้ไม่ครบ ไม่ได้ถี่เหมือนพี่แฟนพี่โม
อืมแล้วก็เอาที่คาดผมไป กูก็หนาวทั้งคืนเมื่อคืนกูไม่ไหวกู กูเปิดไหซุงเลยในห้องนอน สามองศาเองอะเมื่อคืนอะ กูจะไหวไหมล่ะ
อยู่ๆมันก็ตกขนาดนี้
เออ เหมือนหน้าหนาวไหม กูบอกกูไม่ไหวแล้วนะกูหนาวจริงๆกูใส่เสื้อทั้งนี่ ทั้งเสื้อตัวหนึ่งทั้งอันนี้กูนอนกูหนาวกูกูไม่ไหวกู เปียกเห็นไหมผมแค่นี้ก็ร่วงแล้ว มันยังยาวไม่จริง เนี่ยผม
อืม
เห็นไหม
ต้องรอสักพักเลยแหละ
เอากิ๊บติดไปไว้ละ
รอ
ไม่ต้อง เดี๋ยวจะเรียบร้อยเกิน ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา จะฉีดน้ำหอมอะ
โลกมันแย่
ไปดูอะไรให้เรียบร้อยแล้วเกิดมีอะไรก็โทรมาถึงแล้วโทรมาด้วย เจอกับพี่ลงพี่รุธถ้าไม่อยากโทรก็ส่งรูปมา
ถึงเราต้องโทรหาทุกฝ่ายเลยใช่ไหม ที่กระดุมเสื้อให้หน่อยดิ
เอาอันในหรือเอาอันนอกเนี่ย เอาอันใน
อันไหนอันไหนสวยดี พอเอาเสื้อใส่กางเกงดูเป็นผู้ดีขึ้นเยอะเลย
เพิ่งจะรู้เสื้อเขาใส่กันแบบนี้ ไปกลางร่มแล้ว แมสที่จะใส่ไป ขึ้นรถ
อยู่ในกระเป๋า
ไปช้อปปิ้ง เหลือเงินให้เงินป้าองค์ป้าอันแล้วเหลือเงินซื้อแอมเวย์แล้วเหลือเงินร้อยหนึ่ง
ทำอะไรดีนะ
ร้อยหนึ่งบาท
ร้อยหนึ่งยูโรดิ
ร้อยกับหนึ่งบาท โอ้ย
ข้อแนะนำสำหรับคนที่จะไปเที่ยวนะผม อย่าลืมเคลียร์ storage มือถือนะผม พื้นที่มือถือเพราะว่า มันเป็นสิ่งดีที่เราใช้ถ่ายรูปครับผม สำหรับผมด้วย แล้วก็วิดีโอด้วย ถ้ามีไฟล์อะไรที่ไม่จำเป็นก็ถ่ายลงคอม ถ้าไม่มีคอมก็ ซื้อฮาร์ดไดรฟ์มาซะ ตอนนี้หกโมงยี่สิบครับผมออกมาจากบ้านแล้ว รถมาหกโมงยี่สิบแปด รถเมล์ เป็นแบบ fix เวลา บางทีก็มาเร็วกว่า บางทีก็มาช้ากว่า ตอนนี้น่าจะยี่สิบสองแล้วครับ ตอนแรกฝนตกแรงมาก ตอนนี้ปล่อยๆแล้ว ถือว่า มันยังประนีประนอมผมนะเนี่ย แล้วก็หลังจากรถไฟสองต่อผมก็ต้องไปหา เครื่องบินที่ผมจะขึ้น ซึ่ง ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเครื่องบินด้วย นี่ก็บินครั้งที่สามในชีวิตเอง ก็ต้องไปลุยเอาดาบหน้าแล้วล่ะเหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงผมว่าผมน่าจะหาเจอนะ อาเมน ใหญ่อยู่นะเนี่ย ไม่เคยขึ้นไปชั้นบนเลย ครั้งแรกเลยเนี่ย
ด้วยความที่ผมไม่มีความรู้ด้านการบินเลย ผมก็เลยไปยืนต่อคิว โหลดกระเป๋าลง เครื่องครับผม ซึ่งความจริงถ้าผมไม่มีอะไรต้องโหลดใต้เครื่อง ผมสามารถไปตรวจร่างกาย แล้วก็ตรวจสิ่งของแปลกปลอมได้อย่างในภาพเลยครับผม
ตอนนี้ผ่านเข้ามาได้แล้วครับ หลังจากที่กังวลตั้งนานว่าต้องใช้โควิด test ไหม ไม่ได้ใช้ครับผม ข้างในก็มี ร้านหลาย ๆ อย่างแหละ ว่าจะหาอะไรกินหน่อยครับ ผมก็ต้องมาดูจอหานี่ว่าผมอยู่ gate ไหน
Flight ของผมคือ London Stansted นะครับผม ก็เป็น gate บี สี่สิบเจ็ด ครับผม gate นี่ก็แล้วแต่สนามบินนะผมว่าแต่ละสนามบินจะใช้ A ถึงตัวอะไร แต่ว่าอย่างน้อยต้องมี เอ บี ซี ครับผม อันนี้ก็หลังจากเครื่องขึ้นมาสูงประมาณนึงแล้ว ผมก็เริ่ม หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรอบหน้าต่างนะครับ ต้องบอกว่าโชคดีด้วยเนี่ยที่ได้ที่นั่งข้างหน้าต่าง เพราะว่าผมไม่ได้ ล็อกไว้เป็นที่นั่งแบบสุ่ม พอถ่ายไปถ่ายมาหลับตื่นมาอีกทีก็จะถึงแล้วครับเนี่ย สีเขียวนี่ก็คือลอนดอนแล้วครับ
ลงมาแล้ว ตอนนี้ผมเช็คพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ต้องนั่งรถไฟต่อ นี่ข้างในแล้วเนี่ย ออกมาข้างนอกแล้วไม่ใช่ข้างในเลย ได้ ticket มาแล้วครับ เป็นรถบัสก่อน เพราะว่าที่นี่จ่ายเป็น credit card หมดเลย ผมไม่สามารถซื้ออะไรได้เลย ก็ต้องซื้อแต่รถบัสนี่แหละ
ผมจะสคิปให้แล้วกันนะครับผม ผมนั่งรถประมาณ สอง ชั่วโมงได้ เพราะว่าสนามบินนี้อยู่นอกตัวเมืองครับผม โคตรใหญ่ ตอนมาถึงก็โลกมากเลยครับ เพราะว่าซื้อบัตรรถไฟไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ซื้อได้ครับผม ด้วยบัตร เอ ที เอ็ม ที่แตะได้นี่แหละครับ
ที่นี่โคตรยุ่งเลย โอเค หลังจากผมมาถึงนี่ใช่ไหมผมก็เปลี่ยนชุดแล้วก็พี่เขามีไปเล่นวอลเลย์ต่อวอลเลย์บอลผมก็เลยตามไปแล้วกัน ก็ไม่ได้ถ่ายแบบวิดีโอกับตัวเองอะไรมาก เป็นแบบถ่ายบรรยากาศอย่างเดียว ลอนดอนตอนนี้แสงโคตรดีเลยครับ ตอนแรกดีกว่านี้ ตอนนี้ ตอนนี้เมฆมันบังหมดแล้ว ผมไม่รู้นะผมอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่า มันเลยไม่รู้สึกทันสมัยเท่านี้ ที่นี่รู้สึกแบบโคตรดีอะ รู้สึกลาบ้านช่อง แล้วก็บริการหลายๆอย่าง แล้วก็คนด้วย ก็หมดไปแล้วกับวันแรกนะครับผม ก็ขอพักเอาแรงก่อนนะครับ ฝันดีฮะ